ในคลิปนี้นะครับพี่เบนทำออกมานะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะครับไม่ว่าเราจะว่างงาน สาม เดือน หก เดือนหรือมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับด้วยเหตุผลต่างๆ มากมายไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าจะลาออกมาเองนะครับบริษัทนะครับมีการปิดตัวลงแผนกที่เราอยู่นะครับมีการยุบแผนกเกิดขึ้นนะครับเหตุผลเหล่านี้ไม่เป็นไรเลยนะครับวันนี้พี่เบนจะมาย่อยให้ง่ายที่สุดนะครับที่ทำให้เรานะครับในฐานะที่ว่างงานมาสักระยะหนึ่งนะครับสามารถแข่งขันกับคนนะครับในตลาดออกมาให้ได้อย่างดีที่สุดนะครับเมื่อเราสมัครงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราได้งานที่เราอยากได้นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครว่างงานอยู่นะครับอยากจะเป็นดาวเด่นเป็นแคนดิเดตที่เก่งนะครับคนหนึ่งนะครับในตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานบริษัทชื่อดังหรือบริษัทที่เราเพ่งเล็งไว้นะครับมาฟังคลิปนี้กันเลยนะครับว่างงานนานนะครับจะทำอย่างไรดีนะครับให้ได้งานอย่างที่เราคาดหวังอีกครั้งหนึ่งครับ ในคลิปนี้นะครับสปอนเซอร์นะครับก็คือลูกรักพี่เบนอีกคนหนึ่งนะครับก็คือ Workshop นะครับ Career Boot Camp นั่นเองนะครับใน Career Boot Camp นะครับจะได้ทั้งหมด เจ็ด คอร์สด้วยกันนะครับคอร์สหางานนะครับแบบเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเรซูเม่ระดับสูงเลยนะครับ Advanced นะครับสมัครงานตำแหน่งงานไหนก็ได้การสัมภาษณ์งาน Job Search Strategy นะครับการอ่านนะครับกลยุทธ์นะครับว่าหัวหน้างานเป็นอย่างไร การเลือกหัวหน้างาน Boss Management นะครับรวมไปถึงถ้าใครทำตำแหน่งงานระดับผู้จัดการขึ้นไปนะครับมีคอร์สเสริมออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น Leadership Negotiation Skill นะครับต่างๆนะครับครบเลยและมาเจอพี่เบนตัวจริงด้วยนะครับในวัน Workshop นะครับกับพี่เบนเลยนะครับตรงเนี้ยจะทำให้ครบถ้วนแน่นอนนะครับในการหางานสมัครงานนะครับใครสนใจรีบจองที่นั่งนะครับรับแค่สิบที่เท่านั้นนะครับในคลิปนี้นะครับพี่เบนจะพูดอยู่สาม part ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ part แรกเนี่ยพี่เบนอยากจะให้ทุกคนสำรวจตัวเองให้ก่อนนะครับว่าเราครับอยู่ใน stage นี้สถานการณ์นี้นะครับเป็นอย่างไรมาพูดแบบ fact ความจริงกันเลยดีกว่า จะได้รับมือได้นะครับโอเค part ที่สองนะครับก็คือพี่เบนอยากจะช่วยวางกลยุทธ์นะครับในการสมัครงานแบบระดับเทพเลยนะครับว่าถ้าทำแบบเนี้ยโอกาสการได้งานนะครับสูงมากๆเลยนี่คือ part ที่สองครับและ part ที่สามครับพี่เบนอยากให้ทุกคนนะครับเข้าสู่โลกของการฝึกซ้อมสัมภาษณ์งานแบบจริงจังนะครับหรือเรียกว่า Mock Interview นั่นเองนะครับถ้าเราไม่เตรียมพร้อมไม่เตรียมตัวก่อนไปออกศึกวันจริงนะครับอันนี้เราก็จะไม่ได้งานนั่นเองนะครับนี่คือสาม part นะครับที่จะลงคลิปนี้ครับปฏิเสธไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะครับไม่ได้ทำงานประจำนะครับอาจจะเว้นนะครับมาสามเดือนหกเดือนหรือมากกว่าปีนึงเนี่ยเวลาเราสมัครงานนะครับความยากนะมันมีมากกว่าคนที่ทำงานประจำอยู่เนาะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องตลกนะอันนี้พี่เบนก็ไม่เข้าใจในตลาดเหมือนกัน <laughs> ใช้คำนี้ว่าไม่เข้าใจเลยแล้วกันเนาะคืออย่างนี้ไม่เข้าใจแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบแบบนี้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับคือหลายๆครั้งนะครับพี่ๆนะครับในบริษัทนะครับก็จะชอบแคนดิเดตนะครับคนสมัครงานที่อยู่ในบริษัทหนึ่งอยู่นะครับยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่ามันทำให้เห็นว่าคนคนนี้ครับมีการทำงานที่แบบเข้มข้นจริงจังไม่ได้อยู่ดีแบบท้อแท้ลาออกไปพักกายพักใจดังนั้นนะครับคนหลายคนก็เลยเลือกกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่เพ่งเล็งเป็นหลักแต่จริงๆแล้วครับเวลาหน้างานจริงนะครับเราไม่ได้ happy นะพี่ๆกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ happy นะครับเพราะว่าต้องมานั่งรอ notice period เรียกว่า คนคนนี้ต้องลาออกมาก่อน ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งเราอยากได้คนเร็วอะเรารอ สิบห้า วัน สามสิบ วัน มากกว่า สามสิบ วัน แต่สุดท้ายอะครับ notice period หลาย ๆ คนจะเป็น สามสิบ วันหรือ หกสิบ วัน แล้วแต่ตำแหน่งงาน level ของตำแหน่งงาน และหลาย ๆ ครั้งมันรอไม่ได้หน้างานนะครับ ดังนั้นนะครับ offer ไหนอะครับที่มาก่อนนะครับ คนคนนั้นแจ้งลาออกแล้วก็อาจจะได้ก่อนก็ได้ ดังนั้นอยู่ที่ offer บริษัทอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับคือสถานการณ์จริงคือคนอะชอบคนที่ทำงานอยู่ แล้วส่วนที่คนที่ไม่ได้ทำงานอยู่ครับ เวลาโดนเรียกสัมภาษณ์งานนะครับ พี่ๆหัวหน้างานก็จะมี question หรือพี่ๆ เอช อาร์ ก็จะมี question แล้วว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงว่างงานอยู่ เขาก็พยายาม dig down ลงไปอะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้แหละจริงๆอะครับ มันเป็น stage ที่หลายคนเลยมองว่าการหางานในกรณีที่ว่างงานอยู่มันยากกว่าการหางานกรณีที่ทำงานอยู่ แต่ในมุมพี่เบนนะครับ ถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้อง มีคำตอบที่เตรียมมาอย่างดี มีการตอบแบบจริงใจว่าทำไมเราถึงว่างงานอยู่ เรามีแผนอะไร หรือแม้แต่หลายคนนะครับ ลาออกนะครับ เพื่อที่จะมาดูแลครอบครัว มาเลี้ยงลูก มารับส่งลูกนะครับ ในช่วงที่ลูกกำลังโต ตอนนี้ลูกเข้าโรงเรียนละ โอเคละ ได้หมดเลยนะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราอะครับ ภูมิใจกับ story เราขนาดไหน เออ พี่เบนใช้คำนี้นะครับ ดังนั้นหัวหน้างานนะครับ หรือบริษัทก็จะเห็น story ตรงนี้แหละว่าเราทำอะไรมา ดังนั้น part ที่หนึ่งครับ ลงกันเลยครับ part ที่หนึ่งนะครับ คือพี่เบนอยากให้สำรวจตัวเองให้จบก่อนนะครับ ก่อนสมัครงาน พี่เบนใช้คำนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่เราว่างงานอยู่ อืม สิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ ก่อนสมัครงานที่เราจะส่งเรซูเม่ไปนะครับ ไปสมัครงานแต่ละที่นะครับ สิ่งที่อยากให้ถามตัวเองมากๆครับว่าเวอร์ชันปัจจุบันของเราอะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไร เทียบกับตอนทำงานอยู่ พี่เบนใช้คำนี้นะครับ การที่เราทำงานอยู่ครับ มันเหมือนกับจริตเราครับ เราตื่นไปทำงาน ห้า วันต่ออาทิตย์ เราจะพบเจอปัญหามากมาย เรามีวิธีการแก้ปัญหา เรามีวิธีการกระจายงานให้ทีมงาน เรามีวิธีการเรียนรู้ skill ต่างๆ มากมาย แต่วันหนึ่งอะครับ เราว่างงานนะ เราว่างงาน สาม เดือน หก เดือน หรือมากกว่าปีหนึ่งเนี่ย อยู่ที่ว่าแต่ละคนไปทำอะไรใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับสำรวจตัวเองกันก่อนนะครับว่าเวอร์ชันปัจจุบันของเราครับ เราได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง เราไปทำอะไรมา เราไปฮีลใจ เราทำใจให้เรามีความสุขขึ้น อ่า เราไปเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมความรู้อะไรใหม่นะครับ เราไปเรียนรู้อะไรมา อะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับสำรวจตัวเองเวอร์ชันปัจจุบันหน่อยนะครับ และขอให้ถามตัวเองให้ชัดนะครับว่าเราถนัดอะไรกันแน่ณเวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้นะครับ Hard skill เรามีอะไร เพิ่มเติมอะไรมากกว่าตอนที่เราทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้เราว่างงานใช่ไหมครับ Soft skill skill ต่างๆ หรือความรู้ industry knowledge นะครับที่เราไปเรียนรู้มา มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ครับอยากให้ทำการบ้านหนักๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากตอนสัมภาษณ์งานว่าเราไปทำอะไรมาอยู่นะครับ และช่วงเวลาที่เราว่างงานนะครับ เราสามารถพูดได้เต็มปากมากเลยนะครับว่าเราครับไปทำอะไรมา เราไปเรียนรู้อะไรมานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ หลายคนนะครับไปเรียนรู้คอร์สเรียนใหม่ๆ หลายคนไปเรียนต่อปริญญาโทต่างประเทศ ปริญญาโทเมืองไทยเต็มเวลา full time นะครับ หลายคนลองทำงานอิสระดูว่าได้รายได้เท่าไหร่นะครับ ลองมาดูว่ามันคุ้มมากกว่าทำงานประจำไหม หลายคนเอาเวลาไปดูแลครอบครัวครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ดีหมดเลยนะครับในการที่เราว่างงาน แต่หลาย ๆ ครั้งนะครับ หลายคนเนี่ยไม่ได้พูดความจริง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะว่าน้องๆ หลาย ๆ คนนะครับ แม้แต่เวลาพี่เบนสัมภาษณ์งานนะครับน้องๆ ครับพี่เบนเห็นเลยว่าน้องๆอ่ะอยากทำให้ตัวเองดู perfect ที่สุด ขอยกตัวอย่าง case scenario จริงเลยครับที่พี่เบนเห็นพี่เบนรู้สึกว่ามันไม่ make sense เลย เช่น หลายคนนะครับลาออกนะครับแล้วบอกว่าไปทำธุรกิจส่วนตัว แล้วตอนนี้อยากกลับมาทำงานประจำนะครับให้เหตุผลแบบไม่ make sense สำหรับพี่เบน เช่น ธุรกิจ success มากสำเร็จมากเลยส่งต่อให้คนอื่น อืม แค่นี้ครับ เวลาคนที่เป็น senior management นะครับฟังนะครับเขาก็จะ question อยู่แล้วว่า แล้วทำไมในเมื่อ you ธุรกิจ success you ไม่ทำต่อ story คืออะไร ใช่ไหมครับ อันนี้ครับไม่ได้เลย หรือหลายคนนะครับบอกว่าเนี่ยต้องมีเวลาไปดูแลครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับอายุเยอะแล้วนะครับ ต้องลาไปดูแลท่าน และเมื่อเราลงครับหน้างานเราถามไปลึกครับ กลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังดูโอเคนะนะครับ แต่อ้างเหตุผลมาเยอะมากเลยว่าต้องพาไปโรงพยาบาล ต้องแบบมีเวลาดูแลต้องแบบทำกับข้าวให้ ตรงนี้มันก็ยังดูเหตุผลมันยังไม่ค่อยได้เหมือนกัน story มันดูไม่ real ไม่ make sense นะครับ ดังนั้นนะครับน้องๆเห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วครับคำตอบที่ดีที่สุดตอนว่างงานนะครับ สุดท้ายคือ story จริง ๆ นะครับว่าเราไปทำอะไรเนาะแน่นอนครับหน้างานนะครับอันแรกที่ต้องเจอครับคือพี่ๆทีมงาน เอช อาร์ ครับแล้วก็พี่ๆหัวหน้างานจะถามแน่นอนว่าเอ๊ะทำไมถึงออกมาล่ะอ่ะเขาถามว่าทำไมออกมาล่ะทำไมลาออกมาล่ะ อันนี้ครับเหตุผลมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ข้อครับ อันแรกคือลาออกมาเองใช่ไหมครับน้องก็ให้เหตุผลเลยว่าลาออกมาเองเพราะอะไรทำไมนะครับอันที่สองอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทนะครับมีการยุบตัวปิดแผนกไปหรือตำแหน่งงานเราอะครับอาจจะโดนยุบไป ตรงนี้ครับเราก็ต้องมา fight กันอีกทีหนึ่งว่า ในเมื่อมันมีหลายตำแหน่งอะทำไมตำแหน่งงานเราโดนปิดอะเออแล้วทำไมตำแหน่งงานอื่นของเพื่อนในแผนกไม่โดนปิดละอันนี้ครับอยู่ที่ว่าเราอะครับจะอธิบายออกมาได้เลเวลไหนนะครับตรงนี้ครับสำหรับพี่ครับเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆครับเราต้องวิเคราะห์ และถ้าหลายๆคนนะครับรู้สึกว่าเจ็บปวดมากๆเลยอ่ะคือ โดนลดคนแต่เราโดนเพื่อนร่วมงานไม่โดนตำแหน่งเหมือนกันเลย อันเนี้ยน้องต้องก้าวข้ามผ่านเฟสตรงนี้ให้ได้นะครับว่าเพราะอะไรจริงๆ อืมเพราะอายุงานของอีกคนนึงเยอะกว่า อีกคนนึงประสบการณ์มากกว่า หรือเพราะว่าวิธีการทำงานของเราครับอาจจะไม่เข้ากับหัวหน้างานคนปัจจุบันหรือเปล่า อันนี้ครับเอา fact มาคุย แล้วเราก็เลือกสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจมัน เรายอมรับมัน และเราตอนนี้ครับออกมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว แสดงให้เขาเห็นเลยครับว่าเราเป็นเวอร์ชันแบบไหนในการทำงาน อืมแต่ทำให้บริษัทใหม่ที่เราไปสัมภาษณ์นะครับเขาเห็นว่าเนี่ยคือตัว you จริงๆ เนี่ยคือ fighting spirit ของ you ดังนั้นเราก็จะเจอคนทำงานเก่งๆ คนทำงานดีๆ ที่อยากให้โอกาสน้องๆเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับอยากให้ชัดเจนมากๆเลยครับโน้ตหมายเหตุนะครับ อย่าพยายามโกหกหรือปกปิดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายครับทางบริษัทนะครับก็สามารถขอ reference check ได้อยู่ดีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง พี่เบนฝากไว้นะครับ ข้อแรกครับสำรวจตัวเองให้ชัดเจนนะครับว่าทำไมเราว่างงานอยู่เราไปทำอะไรมาบ้างนะครับเรียนรู้อะไรมานะครับเราอยู่ถึงเวอร์ชันไหนแล้วได้ Hard skill อะไรบ้างนะครับทำไมเราถึงว่างงาน ตรงนี้ครับพูดความจริงนะครับถ้าเราเข้าใจมันแล้วแล้วเราภูมิใจ แล้วเราพร้อมที่จะก้าวไปอีก step หนึ่งครับ มันจะทำให้เราพร้อมที่จะสมัครงานนั่นเองนะครับ นี่คือ part ที่หนึ่งครับ part ที่สองครับคือการวางกลยุทธ์การสมัครงานระดับลึกมากๆเลยพี่เบนใช้คำนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เบนขออนุญาตเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับ รูปหนึ่งนะครับ พี่เบนขอเรียกว่า successful career journey map นะครับ journey map ตรงนี้ครับ พี่เบนคิดนานมากว่าพี่เบนจะเขียนยังไงออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ น้องลองดูนะครับ ถ้าน้องเข้าใจกราฟนี้แล้วครับ รูปนี้แล้วนะครับ น้องจะสมัครงานได้อย่างชัดเจนมากๆว่าทำการบ้านอะไรบ้างนะครับ พี่เบนขอให้ดูตรงจุด start นะครับ จุด start นี่คือตัวเราใช่ไหมครับ แล้วไปทางขวามือครับคือบริษัทใหม่ วันนี้ครับในคลิปนี้เราอยู่ใน stage บริษัทใหม่ ไม่ได้อยู่ใน stage บริษัทเดิมที่จะต้องมีการโปรโมตตำแหน่งมีการคุยกับหัวหน้างาน stage ซ้ายมือเอาออกไปก่อนนะครับ เราอยู่ stage ขวามือนี่ครับบริษัทใหม่ ตอนนี้ครับสิ่งที่น้องหางานใหม่ ตอนนี้กรณีเราว่างงานใช่ไหมครับ น้องครับจะไปตำแหน่งงานไหนครับ อันนี้ต้องมาคุยกันนะครับ น้องจะไปตำแหน่งงานเดิมนะครับที่น้องเคยทำ ที่เคยทำอยู่ หรือน้องจะไปตำแหน่งงานใหม่ที่สูงขึ้น อันนี้ครับคือประเด็นหลายคนว่างงานมาครับ สมัครงานนะครับ ไม่ได้มีการประเมินอย่างชัดเจน ถ้าน้องครับไปตำแหน่งงานเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูว่า industry อุตสาหกรรมที่เราอยู่นะครับ อุตสาหกรรมเดิมหรือเปล่า automotive เหมือนเดิมไหมอ่า education เหมือนเดิมไหมเทคโนโลยีเหมือนเดิมไหม หรือถ้าเราไปตำแหน่งงานเดิมในอุตสาหกรรมใหม่ครับ แน่นอนครับความรู้ knowledge ที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็คือ industry knowledge นะครับในอุตสาหกรรมนั้นนะเขาทำอะไรบ้าง product เขามีอะไร เราต้องเล่าให้ฟังได้นะครับในการสัมภาษณ์งานนั้นนะครับสำรวจนิดนึงนะว่าตำแหน่งเดิมหรือตำแหน่งใหม่นะครับ และแน่นอนถ้าเป็นตำแหน่งใหม่นะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้นเป็นในระดับผู้จัดการแล้ว สมมติเราลาออกเราไปเรียนปริญญาโทนะครับเต็มเวลาเราไปเรียน เอ็ม บี เอ เต็มเวลาในเมืองไทยอย่างเงี้ยครับผมแน่นอนครับสิ่งที่ คนสัมภาษณ์คาดหวังมากๆครับ เราไม่เคยบริหารทีมงานมา เรามาสมัครงานตำแหน่ง manager แน่นอนครับ ทุกๆอย่างมันต้องแม่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรซูเม่การยื่นสัมภาษณ์ ทุกๆอย่างมากไปกว่านั้นนะครับ คือ skill จากตัวเรานี่แหละว่าเรามี people management skill ไหมเรามี leadership skill ไหมเรามี presentation skill ไหมตรงนี้ครับน้องสามารถดูกราฟได้เลยนะครับ พี่เบนจะเขียนว่า skill คูณสอง <laughs> บวก work experience ครับดังนั้นนะครับถ้าตำแหน่งเดิมพี่เบนจะไม่ใส่อะไรเห็นไหมถ้าตำแหน่งงานใหม่พี่เบนจะใส่มาบล็อกบล็อกบล็อกเนี่ยครับเนี่ยเป็นบล็อกเนี่ยเนี่ยน้องต้องพอรู้เป็นตัวอย่างว่า leadership skill น้องต้องรู้นะ น้องจะบริหารทีมแบบไหนบริหารทีมอย่างไรกระจายงานอย่างไร negotiation skill การทำงานร่วมกับแผนกอื่นๆ และรวมไปถึงลูกค้าด้วยขั้นสูงนะใช้คำว่าขั้นสูง รวมไปถึง presentation to C level ต่างๆ ตรงนี้ครับอันเนี้ยน้องต้องรู้อ่ะซึ่งตรงนี้พี่เบนสอนอยู่แล้วครับในคอร์สเรียนตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้ครับเมื่อน้องเสริมตัวเองมาแบบพร้อมละน้องไปสมัครงานขึ้นไปครับ มันคือ job search strategy ครับ job search strategy น้องต้องรู้แล้วนะครับว่าในบริษัทที่น้องอยากไปครับ เอามาวางเลยครับ ยี่สิบ บริษัทที่เราอยากไปนะครับ เขียนชื่อบริษัทออกมาเลย และเราต้องลงได้ถึงขนาดว่า strategy ในการสมัครงานแต่ละที่เป็นอย่างไรนะครับ แนะนำมาก ๆ เลยนะครับ สมัครงานในยุคสมัยนี้แล้วนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนนะครับ หรือว่ามีรุ่นพี่ที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนที่ลาออกไปอยู่บริษัทนี้นะครับ เรามี referral นะครับ เรียกว่า referral นะครับ referral ให้คนส่งต่อให้คนในองค์กรนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือ เอช อาร์ ครับ ใช้ referral เป็นหลัก และถ้า referral ไม่ได้ครับ job search strategy แบบอื่นนะครับ ที่ควรรู้คืออะไร ไม่ว่าจะเป็น LinkedIn Channel ไม่ว่าจะเป็น job board ต่างๆ Job ดี บี Job Top Gun Job บี เค เค นะครับ LinkedIn Network นะครับ ตรงนี้ครับน้องต้องรู้หมดนะครับว่าน้องจะผ่านทางไหน รวมไปถึง Headhunter ควรผ่านไหมในตำแหน่ง level เรา ถ้าผ่านจะได้หรือไม่ได้ บางครั้งผ่าน Headhunter ได้งาน บางครั้งผ่าน Headhunter ได้สัมภาษณ์แต่ไม่ได้งาน มีนะครับ อันนี้น้องต้องลงให้ลึกมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับ นี่คือขั้น job search strategy รวมไปถึงนะครับ resume ครับ resume เราอะครับ ถึงขั้นที่บริษัทนะครับจะให้โอกาสเราไหมในการสัมภาษณ์งาน เพราะว่าเราว่างงานอยู่อันนั้นนะครับ achievement track record นะครับต้องแม่นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เบ็นขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูเร็วๆนะครับ resume ต้องเป็นระดับแบบแบบนี้เลยนะครับ อันเนี้ยเราอาจจะไม่ลงในวันนี้นะครับ แต่ยังไงแต่ละพี่เบนต้อง tailor made มากๆว่าถ้า ยี่สิบสามสิบ บริษัทที่เราเพ่งเล็งตรงเนี้ยเราต้องทำเราเรซูเม่แบบไหนล่ะให้มันตรงกับตำแหน่งงานที่เราสมัครมากที่สุด อันนี้ครับสำคัญมากๆเลย มากไปกว่านั้นนะครับ อยู่ในช่อง Hunter B ทั้งทีนะครับมนุษย์เงินเดือนหลักแสนนะครับ สิ่งที่น้องจะต้องเข้าใจครับ พี่เบนเอารูป Line Manager ขึ้นมานะครับ <laughs> มีหนวดมีหนวด น้องมีหนวด พี่มีหนวดนะครับ ตรงนี้ครับ Line Manager ครับ การสัมภาษณ์งานใหม่ทุกครั้งนะครับ พี่เบนพยายามเสริมความรู้ให้ทุกๆคนที่มาเจอพี่เบนนะครับ คือเรามีโอกาสเลือกนะครับ เหมือนเราเป็นนางแบบเป็นนายแบบเป็นนักแสดงครับ เราควรเลือกค่าย เราควรเลือกค่ายสังกัดที่น่าทำงานไม่พอคือบริษัท เราควรเลือกหัวหน้างานที่น่าทำงาน รวมไปถึงจริตมันตรงกัน ใช้คำนี้นะครับหัวหน้างานทุกคนเก่ง แต่จริตการทำงานวิธีการทำงานไม่เหมือนกัน คนนี้เป็น directive style แบบตรงๆ คนนี้เป็นแบบ supportive คนนี้เป็นแบบ vision มองการไกล คนนี้แบบ competitive competitive โดยเฉพาะทีม sales marketing การแข่งขันสูงมากดังนั้นนะครับ เราอยู่ใน stage ไหน เราอยากทำงานแบบไหน Line Manager ถ้าน้องมีความรู้เรื่อง Boss Management Line Manager ครับ ตรงนี้พี่เบนก็สอนอยู่นะครับ ตรงนี้อยากให้รู้มากๆเลยก็การเลือกหัวหน้างานที่ใช่ใน character เราเป็นอย่างไรนะครับ ดังนั้น step ต่อไปคือสัมภาษณ์ครับดังนั้นการสัมภาษณ์นะครับมันจะกลมกล่อมกันมากๆเลยครับว่าการสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์อย่างไรล่ะอ่าดังนั้นคำถามสัมภาษณ์งานมีมากมายครับช่วยเนี่ยคำถาม basic ช่วยแนะนำตัวเองทำไมมองหางานใหม่ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับเราเก่งเรื่องอะไรจุดแข็งเราคืออะไร ก่อนที่จะไปลงใน stage ที่แบบคำถามระดับลึกครับตรงเนี้ยถ้าเราตกตะกอนมาได้ขนาดเนี้ยเพิ่ม skill อะไรมาแล้วครับการสัมภาษณ์มันจะ smooth มาก แล้วเราก็ต้องลงเทคนิคการสัมภาษณ์ต่างๆครับที่ทำให้เขาเห็นว่าประสิทธิภาพนะครับในการทำงานของเราสูง วิธีการตอบ sharp ชัด ตรงนี้ครับน้องทำการบ้านเหมือนกัน รวมไปถึงนะครับอยากจะเพิ่มเติมความรู้ให้นะครับเนี่ยครับขั้น offer contract probation นะครับหลายๆครั้งมันใช้ตอนสัมภาษณ์งานเลยครับคือการวางแผนการทำงาน แต่ระดับ สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน น้องคิดดูนะครับ ถ้าน้องเป็น candidate นะครับ คนหนึ่งที่สมัครงานเงินเดือนนะครับ แปดหมื่น บาท หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ทุกคนเก่งหมดเลย มาจากบริษัทชื่อดัง หรืออาจจะจบปริญญาโท หรืออาจจะจบปริญญาตรีชื่อดังมานะครับ แต่มันมีคนหนึ่งนะครับที่สามารถวางแผนได้ครับว่า เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าถ้าผมทำงานตำแหน่งนี้เนี่ยผมวางแผนการทำงาน สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันอย่างไร วันนี้ผมเตรียมสไลด์หน้าหนึ่งมาให้ดู ผมขออนุญาตขึ้นมาให้ดูได้ไหมครับ อย่างเงี้ยครับ หรือไม่ต้องเป็นสไลด์ก็ได้ แต่มีวิธีการในการเล่าให้ฟังว่าเราคิดมาแล้วว่าตำแหน่งงานเนี้ยเราควรทำอะไร วัดผลอย่างไร วาง story อย่างไร เนี่ยครับพี่เบนเลยพยายาม เพ่งเล็งเรื่องพวกนี้อย่างสูงมากๆว่า you ควรรู้นะ ถ้า you รู้ครับ เรื่องเซ็นสัญญางานเรื่อง offer ต่างๆ you จะต่อรองเงินเดือนได้อีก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 เลเวลหนึ่งเลยนะครับและแน่นอนเมื่ออยู่ถึงจุดนี้แล้วครับ บริษัท happy เราก็ได้ offer นะครับ offer ดีแล้วก็ได้ salary ที่ดีนั่นเอง มันก็คือ negotiation อีกระดับหนึ่งครับในการต่อรองเงินเดือนนั่นเอง ดังนั้นนะครับ part นี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะเข้าใจระดับลึกนะครับ พยายามดูคลิปพี่เบนในช่อง Hunter B นะครับ คลิปฟรีอีกหลายๆคลิปเลยในนี้ครับ พยายามศึกษาเยอะๆเลยครับไล่ดูคลิปหลังๆเลยนะครับ จะทำให้ได้ความรู้อีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ และถ้าใครอยากเจอพี่เบนนะครับ ก็เนี่ยครับพิมพ์มาหลังบ้านได้เลยนะครับ เจอพี่เบนได้เลยนะครับ part ที่สองฝากไว้นะครับทำการบ้านได้เยอะนะครับในการสมัครงานครับ part ที่สามครับพี่เบนขอเรียกว่า mock M O C K ครับ mock interview ครับ หลายๆคนนะครับเก่งมาก พี่เบนใช้คำนี้นะว่าเก่งมากนะครับ เป็นถึงระดับ director level แล้วเงินเดือนหลายแสนเลยนะครับ แต่หลายๆครั้งนะครับระดับ director level นะครับในตลาดนะครับตำแหน่งงานมันมีไม่ได้เยอะไง หลายครั้งตกม้าตายเรื่อง mock นี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ฝึกซ้อมชะล่าใจ คิดว่าตัวเองอ่ะแบบเจ๋งมากๆแล้วในตลาด แต่อย่าลืมนะครับรุ่นน้องที่ผ่านมานะครับเด็กที่กำลังไต่เต้าขึ้นมาแข่งขันกับเรา หรือแม้แต่คู่แข่งในบริษัทนะครับคู่แข่งเหมือนกันนะครับมาสู้กับเรานะครับ ตรงนี้ครับในตลาดนะครับตอนนี้คนตกงานค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะตำแหน่งงานนะครับที่เงินเดือนสูงหมายเหตุนะครับ คนตกงานเยอะในตำแหน่งงานที่เงินเดือนสูงบริษัทดัง ๆ ก็เยอะนะครับหรือบริษัทต่างชาติปิดตัวไปก็มีนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ทำให้เราได้งานจริงๆอะครับคือ one shot ดังนั้นหลายครั้งเรามีโอกาสสัมภาษณ์งาน สองสาม ที่ครับเราควรได้ offer นะครับสมมติสัมภาษณ์สามที่เราควรได้ offer สองที่ ถ้าถ้าเป็นในมุมพี่เบนนะครับถ้าซ้อมกันมาแบบระดับดิบดีอะครับดังนั้นนะครับไม่ควรที่จะได้สัมภาษณ์สามที่ไม่ได้สักที่อันนี้ไม่ได้เลย อย่าลืมนะครับการ mock นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ พี่เบนขอเรียกว่า mock interview นะครับ mock interview แปลว่าอะไรครับพี่เบน mock interview คือการฝึกซ้อมจริงนะครับเหมือนกับเราไปเดินแบบจริง เราไปเล่นละครบทนี้จริง ๆ เลย แล้วไปหน้างานจริงอะครับเราสามารถเล่าได้ เราสามารถแสดงความเป็นตัวเองออกไปได้นะครับ อันนี้คือการฝึกนะครับ และโดยเฉพาะกรณีนี้นะครับ ในกรณีที่เราว่างงานอยู่นะครับ แน่นอนครับ เราโดนคำถามแน่นอน ยกตัวอย่างนะครับทำไมถึงเลือกออกมาจากงานก่อน อ่าโดนคำถามนี้โดนแน่นอนนะครับ เพราะอะไรทำไมถึงไม่รีบหางานตั้งแต่เนิ่นๆก่อนลาออกมานะครับ ตอนว่างงานเนี่ยเราทำอะไรมาบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ เรียนรู้อะไรมาบ้างนะครับ หรือคำถามจะเพิ่มเติมครับ ตอนว่างงานเนี่ย นอกจากดูแลครอบครัว รับส่งลูกเนี่ย ได้เรียนรู้เรื่องอะไรอื่นไหมในการทำงาน skill ต่างๆครับที่ได้เรียนรู้มาคืออะไร ตรงนี้ครับคำถามพวกนี้โดนแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะคนว่างงาน ประเด็นคือเวลาที่เราว่างงานนะครับสามเดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีครับ พี่เบนอยากจะให้เทคนิคอย่างนี้นะครับว่าสุดท้ายอะครับ มันอยู่ที่ว่าน้องอะครับจะบอกออกไปในมุมไหน พี่เบนใช้คำนี้นะครับ จริงๆ คนทำงานที่ดีที่สุดที่ perfect ที่สุดมันไม่มีในโลกหรอกครับ ทุกคนมันมีช่วงขึ้นช่วงลงนะครับ ความเครียดรวมไปถึงความเก่งนะครับที่ขึ้นขึ้นและลงลงนะครับ อยู่ที่ skill กับตำแหน่งงานที่เราไปใช่ไหมครับ แต่เวลาเราไปสัมภาษณ์งานสมัครงานนะครับ แน่นอนครับ การสมัครงานการสัมภาษณ์งานทางบริษัทประเมินอยู่แล้วจากเรซูเม่ครับว่าในตำแหน่งงานนี้เราทำได้ไหม เรซูเม่จะเป็นตัวบอกอะครับว่า achievement เราครับน่าสนใจ Story Hard Skill เรามี match กัน หรือ match อาจจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราได้โอกาสสัมภาษณ์งาน แต่เวลามาเจอหน้างานจริงครับบริษัทจะเช็คเลยครับว่าแน่นอนในมุม Hard Skill เราอะอยู่เลเวลไหน อันเนี้ยน้องต้องตอบออกมาให้ดีนะครับ และมากไปกว่านั้นนะครับในมุมเนี้ยครับ emotional ในมุมจิตใจเราครับที่เราว่างงานมาครับเราพร้อมที่จะกลับมาขนาดไหนนะครับอ่าเราแม่นขนาดไหนนะครับเราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นๆ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะโดนปลดทีมโดนปลด หรือว่าบริษัทปิดตัว หรือว่าเราไปเรียนปริญญาโทมา อันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเราเรียนรู้อะไรมานะครับหรือหลายๆคนนะครับพลาดมากๆเลยหมายเหตุนิดนึงจริงๆมันไม่ผิดนะครับหลายครั้งเนี่ยหลายคนเนี่ยดูแลครอบครัวเต็มที่เลยตอนว่างงาน แต่กลายเป็นว่าการที่เราดูแลครอบครัวเราไม่ได้เรียนรู้ skill อะไรใหม่ ที่ออกมาเป็นรูปธรรมออกมาไม่ได้อ่ะหลายคนนะครับไม่ได้ไปเรียนอะไรเพิ่มคอร์สเรียนอะไรเพิ่มเลยไม่ได้มี skill เอ ไอ skill ซอฟต์แวร์ใหม่ๆเพิ่ม แต่การดูแลครอบครัวครับหลายคนสามารถเล่าออกมาว่ามันทำให้เรามี empathy ในการดูแลคนในทีมหรือการทำงานมากขึ้นเนาะว่าชีวิตในการทำงานอ่ะมันก็เหมือนการที่เราดูแลครอบครัวแหละถ้าเราดูแลทีมได้ดีขึ้น เราเข้าอกเข้าใจเราตั้งใจฟังเรารับ feedback ดีขึ้นนะครับมันก็ทำให้เนี่ยเราสามารถเป็นคนเป็นหัวหน้างานที่ดีได้เช่นกันไอ้ตรงนี้ครับมันก็เป็น story หนึ่งได้เหมือนกัน แต่มันอยู่ที่วิธีการเล่าและวิธีที่เราตกตะกอนออกมา ดังนั้นหลายๆคนนะครับตอบมาเป็น pattern มาไปเรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้คอร์สนั้นมาแต่มันสัมผัสไม่ได้ story มันก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะดังนั้นนะครับคำถามพวกนี้เราต้อง mock ออกมาให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะตอบแบบไหนตอบไปเพื่ออะไร แล้วอยากให้คนฟังได้รับรู้สารอะไรจากเรา สุดท้ายคือความจริงใจในการตอบคำถามทุกๆคำถามครับมันจะทำให้เราได้โอกาสทำงานนั่นเองนะครับดังนั้นคำตอบที่ดีในการตอบสัมภาษณ์งานนะครับต้องเป็นคำตอบที่จริงนะครับต้องเป็นคำตอบที่จริงเสมอนะครับและเป็นคำตอบที่มีมุมที่ทำให้เราโตขึ้น โดยเฉพาะคนว่างงานนะครับ ยกตัวอย่างช่วงเวลานั้น ผมมีโอกาสได้ refresh นะครับตัวเองว่าผมอะชอบงานแบบไหนจริง ๆ ผมชอบทำงานสไตล์แบบนี้จริง ๆ ผมชอบทำงานในการคุมทีมใหญ่ ๆ ในการกระจายงาน แต่ผมไม่ชอบทำงานในการลงไปหน้างานทั้งหมดดังนั้นผมเรียนรู้จากเรื่องนี้แล้ว ผมเลยตกตะกอนมาแล้วว่าวันนี้ผมจะทำงานอย่างไรให้แม่นที่สุดในการกระจายทีม ได้หมดเลยนะครับ หรือตอนนี้ผมว่างงานผมก็เลยสนใจในมุม เอ ไอ มาก แล้วก็ในมุมซอฟต์แวร์เรื่อง Data Analytics นะครับ ผมเลยไปเรียนคอร์สของที่นี่ที่นี่มา แล้วตอนนี้ผมทำแบบนี้แบบนี้ได้นะ ผมมั่นใจมากว่ามันจะทำให้งานที่ผมทำงานใหม่ชิ้นนี้ประสิทธิภาพสูงขึ้นใช้เวลาน้อยลงนะครับในการ generate งานออกมา อันนี้ได้หมดเลยครับคำตอบพวกนี้น้องต้องฝึกออกมาให้ให้แม่นมากๆเลยนะครับ และรวมไปถึงนะครับคำถามพื้นฐานต่างๆครับที่เราจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ เช่นทำไมสนใจตำแหน่งงานนี้นะครับ ถ้าเราเจออุปสรรคนะครับ เจอปัญหาในตำแหน่งงานนี้เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ คิดอย่างไรเกี่ยวกับบริษัทที่ที่เราจะมาจอยเนี่ย เพราะว่าตำแหน่งนี้มัน challenging มากๆเลยนะ เพราะเนื้องานมันเปลี่ยนไป พวกนี้ครับเราต้องเตรียมตัวหมดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับการ mock interview นะครับพี่เบ็นแนะนำมากเลยนะครับควร mock interview กับรุ่นพี่ที่ทำงานก็ได้ หัวหน้าเก่าก็ได้นะครับ เพื่อนที่ทำงานก็ได้นะครับที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาไม่ bias นะครับ และสามารถให้ feedback เราอย่างตรงไปตรงมาได้ว่า ตรงนี้มันยังไม่คมนะ ตรงนี้คำตอบมันยังไม่ชัดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนที่ให้คำตอบหรือให้คำแนะนำนะครับ ก็ต้องแม่นมากๆนะครับว่า คำตอบที่เราตอบอะครับถูกหรือผิดนะแต่สุดท้ายครับอย่าลืมนะครับคนสัมภาษณ์นะครับมีหลาย character มากๆ และหลาย ๆ องค์กรนะครับก็มองหาคนไม่เหมือนกัน แต่เชื่อครับว่าถ้าคำตอบเราจริงใจข้อมูลครบ เตรียมตัวมาดีครับ และเราครับเข้าใจตัวเองระดับลึกมากๆครับเราจะมีโอกาสได้งานเสมอนะครับอย่าลืมนะครับฝึก Mock Interview กับคนที่เป็น expert จริงๆนะครับหรือพี่ๆนะครับที่ประสบการณ์มากกว่าเรานะครับจะดีที่สุดครับดังนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับว่างงานอยู่นะครับไม่ว่าจะกรณีไหนก็แล้วแต่ครับพี่เบนขอเป็นกำลังใจให้นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่บอกอยากจะบอกงี้ว่าเป็นโอกาสที่ดีในการ reflect ตัวเองอ่าถ้าไม่ได้ลำบากเรื่องการเงินนะครับพี่เบนว่ามันไม่ควรที่จะทำงานไปตลอดหรอกจนถึงเกษียณเนาะพี่เบนอยากให้ทุกคนมีช่วงเบรกบ้างนะมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นการเติมสภาพจิตใจเราพี่เบนขอเชียร์นะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขอให้ทุกคนมีสติเยอะๆนะครับในการลาออกนะครับแล้วก็มีสติเยอะๆนะครับในการสมัครงานครั้งใหม่ครั้งนี้นะครับอย่ากลัวนะครับการว่างงานไม่ได้เป็นเหตุผลที่แย่เลย แต่ต้องทำการบ้านเยอะๆนะครับในการเตรียมเรซูเม่ในการสมัครงาน job strategy ในการตอบคำถามสัมภาษณ์งานรวมไปถึง skill ต่างๆนะครับตามสายงานเลเวลตำแหน่งงานที่เราอยู่นั่นเองแค่นี้ครับเราก็จะได้งานอย่างไม่ยากเย็นนะครับถ้าใครนะครับกำลังว่างงานอยู่สมัครงาน story เป็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เบนอ่านแล้วพี่เบนช่วย cheer up อ่าแล้วพี่เบนจะได้ เรียนรู้ Data ข้อมูลใหม่ๆจากน้องๆด้วยนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถส่งให้เพื่อนๆดูได้นะครับในวันนี้ขอให้ทุกคนได้งานอย่างที่คาดหวังนะครับสวัสดีครับ